ดูดวงรายปักษ์ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราศีกันย์ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคม ทางด้านการงาน มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจองานใหม่ หรือโปรเจกต์ใหม่เข้ามาแบบเร่งๆ เพราะต้องทำงานให้เสร็จทันเวลา และนี่เป็นงานที่จะทำให้คุณได้แจ้งเกิด หรือมีชื่อเสียงขึ้นมาได้ ทางด้านการเงิน คุณต้องระวังการเสียเงินไปกับการเปย์หรือการจ่ายให้กับคนอื่น เพราะคุณหน้าใหญ่ใจโต จนอาจทำให้คุณไม่เหลือเงินเก็บ แต่คุณก็มีเกณฑ์จะมีโชคลาภเข้ามากับผู้หญิงได้ด้วย ทางด้านความรักสำหรับคนโสด หากคุณมีคนคุยเป็นคนรู้จัก หรือเป็นเพื่อนอยู่แล้ว คุณมีเกณฑ์ได้พัฒนาความสัมพันธ์กับเขามากขึ้น จนกลายเป็นคนรักได้ในที่สุด ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ต้องระวังการเจอคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามา ในความสัมพันธ์ของคุณและแฟน ทำให้คุณและเขามีปัญหากันได้ ทางด้านสุขภาพยังไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วง